ครับสวัสดีครับเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับเรามาพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้ในบรรยากาศเย็นๆนะครับเรามาดูข้าวที่เราปลูกในที่สูงนะครับ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมเอาข้าวมาทำในที่สูงเนื่องจากว่า ผมเห็นข้าว แค่1เม็ดนะครับ หล่นอยู่ที่หลังสระ แล้ว แตกกอได้120ต้นนะครับ ดังนั้นผมก็เลยทำนา อยู่หลังสระโดยใช้น้ำน้อยมากนะครับใช้สปริงเกอร์นะครับพี่น้องพันธุ์มะลิกข15นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องคอยดูนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ข้าวที่เราปลูกไว้ในที่สูง นะครับพี่น้องมาดูด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับภาพที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นการทำนา ที่ใช้น้ำน้อยนะครับใช้สปริงเกอร์ แค่4ตัว นะครับ เดี๋ยวพี่น้องคอยดูนะครับ ว่า ข้าวจะแตกกอใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ ดูได้นะครับข้าว1ต้นนะครับ กอละ1เม็ด นะครับเราปลูกเพื่อเป็นการทดลองดู นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ก็เราจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับ อันนี้ข้าว หากว่าได้ผลเราจะขยายแล้วก็ทำตรงนี้อีกนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเป็นที่ว่าง เราจะทำนาให้หมดนะครับทำนาบนที่สูง นะครับพี่น้อง โดยใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์หรือน้ำหยด นะครับ แต่เราจะใช้แหนแดง นะครับเป็น ปุ๋ย นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ คือผมสงสัยตัวไหนเห็นตัวไหนดีผมก็จะทำแบบนั้นนะครับ นี่เป็นการทำนาบนบก ใช้น้ำน้อยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดทุกวันนะครับ3วันเปิดครั้งหนึ่ง นะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องดูการใช้ปุ๋ย เราใช้แหนแดงนะครับ เกี่ยวเสร็จเราก็ทำต่อนะครับวิธีการทำนะครับ เวลาผมเกี่ยวเสร็จนะครับ ผมก็จะเอาดินฝั่งนี้กลบนะครับ กลบแล้วก็ปลูกถั่ว ตรงที่สูงนี่ก็ปลูกถั่วนะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวส่วนข้างล่างนี้ ก็จะปลูกข้าวเหมือนลักษณะนี้นะครับคือมันเป็นคลื่นลูกฟูก ดินก็จะสลับกันนะครับ อันนี้ก็เวลากลบไปปุ๊บก็ทั้งแหนแดงทั้งต้นข้าวต้นอะไรมันก็ฝังอยู่ในนี้นะครับ เราก็ปลูกถั่วหรือปลูกพืชผักที่เรากินได้นะครับ ส่วนข้างล่างตัวนี้เราก็จะทำนา นะครับ หากว่าทำได้ผลเราก็จะขยาย นะครับจะขยายไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้สปริงเกอร์เป็นตัวช่วย ว่าจะทำตลอดทั้งปีนะครับพี่น้อง เพื่อจะได้ เรียนรู้นะครับว่าข้าวเป็น หญ้าตระกูลหญ้านะครับเมื่อเราเอามาทำบนบก นี่แหละครับจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดู ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับมีเรื่องราวดีๆก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน วันนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ